สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ฝ้ายแนะนำให้ไปดูคลิป EP 1 EP 2 และ EP 3 เรื่องกระเป๋าสุขภาพก่อน แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ค่ะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีตรวจสอบนัดหมาย และยกเลิกนัดหมาย เมนูสุขภาพบนแอปเป๋าตังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะฝ้ายขอทบทวนถึง รายละเอียดเบื้องต้นค่ะ ว่าทำไมเราต้องมาใช้เมนูสุขภาพในแอปเป๋าตังนะคะ เป็นบริการกระเป๋าสุขภาพหรือว่า Health Wallet เพื่อความสะดวกให้กับประชาชนในทุกช่วงอายุเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือ สามารถเข้าถึงและตรวจสอบสิทธิหลักประกันสุขภาพของตนเองได้ นัดหมายล่วงหน้า ดูประวัติการใช้สิทธิ์ย้อนหลัง ยืนยันตัวตนแทนบัตรประชาชนได้ สามารถสร้าง Digital Health ID เพื่อให้ผู้เข้าบริการใช้ยืนยันตัวตนแทนบัตรประชาชนได้ ข้อนี้ก็คือการสร้าง QR นั่นเองที่ฝ้ายทำให้ดูในคลิป EP 3 นะคะ และสุดท้ายคือสามารถชำระเงินค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินผ่านแอปเป๋าตังได้นะคะ นี่คือประโยชน์ดีๆทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ของการใช้เมนูสุขภาพบนแอปเป๋าตังนั่นเองค่ะ คราวนี้วิธีการนะคะสำหรับ การเข้าไปตรวจสอบนัดหมายและยกเลิกนัดหมายค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังได้เลยนะคะ จากนั้นใส่รหัสพิน 6 หลักของเราให้เรียบร้อยค่ะ เลือกที่กระเป๋าสุขภาพหรือ Health Wallet ได้เลยนะคะ ก็จะมาที่หน้าแรกของกระเป๋าสุขภาพหรือว่าหน้าโฮมของเมนูสุขภาพนั่นเองค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้ปุ๊บจะสังเกตดูว่าเรามีนัดหมายเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ ดูนัดหมายทั้งหมดกดตรงนี้ได้เลยค่ะ เรากดเข้าไปดูทั้งหมดของนัดหมายของฉันนะคะ เมื่อกดขึ้นมาปุ๊บ ปรากฏว่าเรามีนัดหมายอยู่ 2 คิวด้วยกัน ที่กำลังจะถึงในอนาคตอันใกล้ เราอยากจะยกเลิกอันใดอันหนึงก็ได้ หรือว่าอยากจะยกเลิกทั้ง 2 อันก็สุดแท้แต่สามารถทำได้เลยนะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลย ให้เราคลิกเข้าไปที่ นัดหมายนั้นๆก่อนเลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้จะเห็นว่าด้านบนเป็นรายละเอียดของการนัดหมายทั้งหมดของวันที่ 25 ถูกไหมคะ แต่เราต้องการยกเลิกเราก็กดยกเลิกในพื้นที่นี้เลยค่ะ ด้านล่างนี้นะคะคำว่ายกเลิกในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลย จากนั้นเขาก็จะถามยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า ยกเลิกนัดหมาย ท่านต้องการยกเลิกนัดหมาย ใช่หรือไม่ ถ้าเราจะยกเลิกเราก็กดไปเลยว่าใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือนัดหมายเพียงแค่อันเดียวนะคะ ถ้าหากเราอยากจะยกเลิกนัดหมายของวันนี้อีกเราก็สามารถทำได้นะคะ ก็สามารถ คลิกเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะโชว์รายละเอียดของการนัดหมายในวันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กดไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมาที่หน้านี้ที่โชว์นัดหมายของฉันนะคะ เราก็สามารถกดยกเลิกได้เลยที่ ด้านล่างนะคะคำว่ายกเลิกในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลย สีแดงนี่นะคะ จากนั้นเขาก็จะถามยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าเราต้องการยกเลิกนัดหมายใช่หรือไม่คำตอบก็คือใช่กดไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้าแรกของกระเป๋าสุขภาพ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนัดหมายของฉันไม่มีนัดหมายแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้เองค่ะ สามารถทำการนัดหมายได้ตัวเราเอง แล้วก็ยกเลิกด้วยตัวเอง เช่นเดียวกันค่ะ ง่ายมากๆ ทั้งหมดนี้ก็สามารถทำผ่านเมนูกระเป๋าสุขภาพบนแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ